สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างเอ๋เมทัลชีทโคราชนะครับผม วันนี้ผมก็จะ พามาดู รูปแบบงานนะครับ ที่ลูกค้าผมเขาอยากได้นะครับ จะเป็นงานดอกไม้ พลาสติกนะครับผมนี่ครับ นี่ก็จะเป็นดอกไม้พลาสติกที่ว่าคือ ที่เจ้าของบ้านเขาอยากได้ครับ ก็ เราทำการตกแต่งนะครับ ฝาผนังนะครับของตัวบ้านนะครับ เป็นดอกไม้ครับ เป็นลักษณะเป็นแผงนะครับ อันนี้ก็ทีม ช่างดอกไม้เขาก็มาติดตั้งให้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ในโซนส่วนด้านข้างบ้านนะครับ ผม พามาดูครับ อันนี้ก็จะมีอาวุธประจำกายผมครับ ที่ต้องคอยชี้จุดครับผม ครับโอเคครับตามมาเลยครับนี่ครับผมจะพามาดูช่าง ในตำนานเลยครับ ช่างหน่วยอยู่ที่ไหนครับผม ช่างหน่วยงานสแตนเลสนะครับ งานสแตนเลสผมก็ให้เข้ามาติดตั้งนี่แหละครับ มิเนียมลายไม้นะครับ ก็จะเป็นมิเนียมลายไม้หน้า2 นิ้วนะครับ ก็ อย่างที่บอกครับก็จะแบบมีการติดตั้งก่อนหน้านั้นนะครับผม ก็อันนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่แผงครับเหลือแค่แผงเดียวนะครับคือจะเป็นแผงนี้ครับ ที่ต้องติดตั้งอีกประมาณไม่กี่เส้นครับประมาณ10 กว่าเส้นครับผม ก็จะเสร็จแล้วครับงานมีเนียม แต่ผมจะพามาดูที่ งานดอกไม้นะครับนี่ครับแผงด้านหลังเลยครับผมเดินตามมาครับนี่ทีมงานครับ ทีมงานช่างติดตั้งดอกไม้ครับ ไม่หล่อ <laughs> ไม่หล่อแต่คือชอบดอกไม้ <laughs> รอหยอกหยอกนี่ครับมันก็จะสวยงามตามที่ดอกไม้ครับอันนี้เป็นดอกไม้ เขาเรียกอะไรนะดอกไม้พลาสติกนะแต่ทำไมเหมือนดอกไม้จริงมากเลย นะครับ นี่ครับในส่วนของงานที่เป็น ระแนงนะครับที่เป็นระแนงมีเนียมนะครับผม ที่เป็นลายไม้สักครับทีนี้เวลาที่มันมีแผงที่เป็นดอกไม้นะครับมันก็จะดูกลมกลืนนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นระแนงนะครับ ในส่วนตรงที่เราเห็นนะครับพลาสติกผมยังไม่ได้แกะออกนะครับผม ต้องรอให้งานเสร็จจนเรียบร้อยหมดก่อนนะครับถึงจะดึงพลาสติกออกได้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมพามาดู รอบด้านข้างก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น background นะครับเป็น background ที่เป็นดอกไม้เล็กๆนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับข้างหลังเรานะครับนี่มาดูเลยครับ ข้างหลังเรานี่ก็จะเป็น smart board ครับ ตอนแรกเลยนะครับมันจะเป็นแผ่น smart board 8 มิลครับผม ส่วนตรงนี้นะครับมันจะเป็น เอาไว้เสียบ พวกดอกไม้เนี่ยครับที่เป็นแผงครับ ก็อันนี้ก็คือใช้สกรูยึดเอานะครับผมอันนี้แน่นหนานะครับไม่หลุดนะครับ เริ่มเดินตามมาเลยนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของหลังคานะครับก็จะมีแสง ทะลุผ่านได้นะครับผม นี่ครับ มาดูฝั่งนี้เลยครับ อันนี้โชว์ผลงานครับผมอันนี้ก็เป็นทีมงานติดตั้งดอกไม้นะครับผมติดตั้งงานดอกไม้นะครับก็ได้ทำการติดตั้ง กำลังติดตั้งแผงนะครับผมก็ จะมีการเสียบเป็นรุ่นๆของดอกไม้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าดอกไม้ชื่ออะไรบ้าง <laughs> เป็นไงครับฝั่งนู้นดูสวยงามนะครับ นี่นะครับ แพนไปเลยนะครับผม นี่ครับก็ มันจะมีโซนด้านข้าง อย่างที่ก็จะเป็นระแนงครับด้านข้าง ก็จะดูสวย ไปอีกแบบนึงนะครับการตกแต่งผนังบ้านครับผม นี่นะครับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ น้ำโขง จริงๆเขาชื่อโขงนะครับแต่เราเติมชื่อให้เขา เป็นไงครับผม
ครับ
สุดยอดไหมครับ
เป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้ง
เป็นทั้งช่างภาพตากล้อง <laughs> แล้วก็คือทำได้ทุกอย่างครับ การติดตั้งดอกไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้พลาสติกนะครับผมก็จะสวยงามมากเลยครับอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วอันนี้ก็คือนี่ครับดอกกล้วยไม้ครับ เสมือนจริงมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ 11 แผงนะครับผม นี้เดี๋ยวผมจะพามาดูหลังบ้านนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของโซนข้างบ้านอยู่โซนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ อันนี้ก็จะเป็นงานระแนงที่ผมทำไว้อยู่นะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นมันจะเป็นผนังสมาร์ทบอร์ดนะครับ ทีนี้เขาก็ จะมีวิธีของเขานะครับที่ว่าเขาจะติดตั้งแล้วก็จะมาเสียบ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโฟมนะครับ เพื่อที่ว่าจะเสียบพวกต้นไม้นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็อลังการมากเลยครับผมงานนี้ นี่ครับ ดูรอบๆเลยครับผม ก็จะให้บรรยากาศที่ว่าคือร่มรื่นครับอยู่ในโซนตัวบ้านนะครับผม ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ นมกล้วยไม้อันนี้ใบด่างครับผม อันนี้ใบอะไรนะใบเฟิร์นไหม <laughs> นี่เลย นี่นะครับ กล้วยไม้ก็สวยงามนะครับ อันนี้ทางพี่เจ้าของบ้านเขาเป็นคนเลือกคัดสรรเองนะครับ แต่ก็คือเราก็ทำในรูปแบบที่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน เราก็จัดให้ลูกค้าครับเราก็ไปหา ช่างที่ทำเกี่ยวกับพวกดอกไม้มาให้เขาอีกทีนึงนะครับผม ก็ให้เขาดำเนินการ แล้วก็มาประเมินราคานะครับผม นี่ก็ราคาค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นดอกไม้ เขาเรียกว่าดอกไม้เทียมเนาะดอกไม้พลาสติกนะครับก็ทำเสมือนจริงมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังครับผม ตามมาเลยครับ ส่วนข้างบ้านนี่ก็จะมีความแสงสว่างจากตัวแผ่นหลังคาด้วยนะครับผม แผ่นหลังคาด้านบนนะครับ จะเป็นหลังคา แผ่นมินิโกนะครับผมก็จะเป็นโปร่งแสงนะครับโปร่งแสงก็อย่างที่บอกนะครับผมก็แสงทะลุผ่านได้ครับถ้าเป็นแผ่นสีขาวก็จะทะลุผ่าน เยอะหน่อยครับทีนี้ถ้าเป็นแผ่นสีชาก็จะทะลุผ่านน้อยหน่อยครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะให้ความแสงสว่างครับดูจากแสงแดดเลยนะครับผม เดินตามมาเลยครับ นี่ครับแสงแดดก็จะช่วยส่อง ใบไม้นะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบธรรมชาติ สักหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียของพี่เจ้าของบ้านเลยนะครับ แต่ว่าก็ปรึกษากันครับว่าคืออยากได้แบบไหนเราก็คือจัดทีมมาให้ นี่ เขาแต่งอะไรนะมีผีเสื้อเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีนกด้วยนะถ้ามองไม่เห็นนี่ น่าจะมีนะอันนี้มีผีเสื้อนะครับมีผีเสื้อเกาะตามใบด้วยครับ สวยงามครับผม มาดูครับ รู้สึกฝั่งนี้จะมีนกนะครับ นก ก็เป็นไอเดียกิ๊บเก๋นะครับผมที่ว่าคือทีมดอกไม้ที่ติดตั้งดอกไม้เขาจัดสรรมาให้ครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ครับผมจะพามาดูนกครับผม นี่ครับนกน้อยทำรังแต่พอตัว <laughs> นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่หันไปฝั่งนึงครับ นี่ครับซ้ายมือครับผมนี่ครับแทนข้างบนเลยครับ นี่ แล้ว นี่ครับ สวยงามมาก นี่แพนมาดูแสงนะครับ ดูแสงจากที่ว่า แสงผ่านทะลุผ่านมานะครับ ก็จะร่มรื่นไปอีกแบบนึงนะครับ ครับยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมผลงานของทีมงานช่างเอ๋เมทัลชีทโคราชนะครับผม คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ